โอเคผมขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็แต่งตัวแบบนี้ก็ไม่ได้เอาไปสุ่มห้องร้องเพลงแล้วครับพี่เนมเพิ่งเล่นไฮไลท์เสร็จนะครับทุกคนก็ <coughs> ใครอยากเห็นพี่เนมแบบลงคลิปแบบหนึ่งหนึ่งไฮไลท์ก็คอมเมนต์บอกพี่เนมได้นะครับผมนะ <coughs> ไปครับผมวันนี้ก็มีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดแม้แต่นิดเดียวก็คือ skin รถครับผม FreeFire X Max ลาเลนครับผมเป็นไง บอกเลยว่าสุดยอดครับผมนะก็กิจกรรมอยู่ใน Lucky Royale นะครับผมนะเดี๋ยวพาไปดูนี่ครับผมรถแม็กลาเรนครับผมมาบอกเลยว่าใครได้ไปคือสุดยอดครับผมคือเพิ่มความเร็วขึ้นมาอีกสองนะผมก็ความทนทานก็คือเขาจะยิงพังยากครับผมเพิ่มมาอีกหนึ่งนะผมส่วนการควบคุมมันจะควบคุมยากนะครับผมก็ บอกเลยว่าขับรถเร็วนี่คือแบบสุดยอดอะเออเดี๋ยวพี่เนมก็จะเลือกออกสองอันก่อนนะครับผมก็เอาเป็นอันนี้ออกแล้วกันสองอันไป <coughs> ยืนยันไป บอกเลยว่าพี่เนมก็แบบเออเดี๋ยวจะมาสุ่มให้ดูนะครับมันไม่ไม่ออกอันสุดท้ายหรอกก็คือพี่เนมพี่เนมแบบเป็นคนที่ดวงดีครับผมมันไม่ออกอันสุดท้ายอยู่แล้วบอกเลย ไปตอนนี้เรามีห้าหมื่นห้าพันเพชรนะครับผมช่วยกันจำไว้นะ ไป let's go <coughs> กลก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 กล
The fight. Never letting go. Gotta learn to grow. Watch me as I touch the sky.
นะครับปล่อยไปครับผมก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะเพราะมันจะออกอันที่สองคืออันที่ยี่สิบเก้าเพชรนั่นเอง <laughs> ก็ไม่อยากจะโม้หรอกนะครับทุกคน <coughs> เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึง <laughs> ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ skin มานะฮะ skin นี้เรายังไม่มีแล้วก็ไปครับผมสี่สิบเก้าเพชรเลยละกัน <laughs> โอ้ โอ้ <laughs> กูจะร้องไห้ <coughs> ไม่เป็นไรครับผมมันแค่เก้าสิบเก้าเพชรเองครับก็ยังไม่ถือว่าเยอะแล้วกันเพิ่งผลไปร้อยเพชรเอง อืมสกาสกาสกา ต่อไปครั้งหนึ่งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมไปเอ้ยเอ้ยโอ้โหได้กระเป๋าไม่เป็นไรครับผมนะ เรามีแล้วอดีตประเด็นเนี่ยก็ไปเป็นไรสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรกับจังหวะนี้ผมต้องได้แล้วแหละแม็กลาเลนแม็กลาเลนแม็กลาเลนลาเลน ลาก่อนนะแม็ก ไปสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรมันไม่กล้าออกสุดท้ายเราบอกเลยไม่กล้าออกอันสุดท้ายแม็ก พี่เนี่ยแบบเป็นคนที่ดวงดีครับผมมันไม่ออกอันสุดท้ายอยู่แล้วบอกเลย <coughs> ในอันสุดท้ายครับทุกคนก็ไปที่คอลเลกชันนะครับผมแล้วก็พาหนะพี่นี่ก็จะเปลี่ยนรถนะฮะ เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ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 คันไหนอะมันคือรถคันไหนอะ ข้างล่างเหรอ โอ้นี่ไงครับผมสวมใส่ไปเลยเป็นไงโคตรหล่อโคตรเท่โคตรตึงกิจกรรมก็จะมาตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับผมก็คือวันนี้นะผมจนถึงวันที่สิบแปดกันยายนนะครับผมก็อย่าลืมไปสุ่มนะบอกว่าขับรถแบบหล่อเท่ครับทุกคน ก็นะครับผมนะยังเหลืออีกหนึ่งกิจกรรมที่เนมจะพาไปดูนะผมก็คือ ท่าทางมาใหม่ครับโอ้ยโคตรเท่บอกเลยบอกเลยว่าท่าทางมาใหม่โคตรเท่ทุกคนแต่ว่ามันสุ่มตรงไหนวะ มันสุ่มตรงไหนก่อนกิจกรรมหรอ ท่าทางใหม่นี่ไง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 ท่าทางใหม่ครับทุกคนเดี๋ยวพี่เนมพาไปดูแล้วมันสุ่มกันยังไงอ๋อไม่ในนี้หรอเลื่อนหาตั้งนานในบ้านเอ้ยมันอยู่ในนี้อันแรกครับผมก็คือพี่เนม <laughs> จะไปหาที่อื่นทำไม อ่าสำหรับใคร ที่สุ่มรถนะครับผมไม่ออกท้ายบ้างคอมเมนต์บอกพี่เนมหน่อยครับผมแต่พี่เนมจะพามาสุ่มอันนี้ก่อนนะ <laughs> ก่อนที่เราจะไปจีบสาวแล้วก็มาสุ่มก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะ เอาไปอวดทุกคนว่าพี่เนมก็แบบมีครบอะไรอย่างเงี้ยเออ ไป เฮ้ย อ้าว โอ้ย ไป ไป ไปแล้วเพชรกู ก็ใครที่แบบสายตัดต่อเลยเอาไปตัดต่อนี่เท่เลยนะครับทุกคน เป็นไงย่างรอเท่รอเฟี้ยวเลย
When the stars are crashing, your heart is my own. And it goes on and on and on. Love goes on and on and on. Oh yeah, oh my darling, would you take me?
ส่วนใครที่สุ่มแบบแบบได้น้อยอ่ะแบบสุ่มปุ๊บออกปั๊บเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่เนมได้นะครับสามารถอวดพี่เนมได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปสุ่มห้องร้องเพลงดีกว่าครับผม
หนึ่งหนึ่งเก้าสองแปดสี่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าสองเจ็ดสี่หนึ่ง ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ย เปล่าเปล่าครับ
อะไร เอ๊ะเขายังสุ่มเลขทีมันอยู่อีกเหรอ
เอ้าเราไม่ได้หรอว่าเราผิดหรอเราขอโทษได้ไหมล่ะ
เอ้ยยังไม่ได้ว่าอะไรนะ
ฮ่าเข้ามาก็โอ้
อะไร
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบห้า
เฮ้ยแล้วชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรวะ
เฮ้ย
<laughs> ยัง
เฮ้ยเอายังเหรอ
ชื่อแป้ง
อ๋อชื่อแป้ง อยากโดนทา น่าจะโดนบาทามากกว่าโดนส่งแล้ว อ๋อเราลืมแล้วนะเราลืมแนะนำตัวเราเราเราชื่อว่าเราชื่อว่าสาลี่นะ
อ่ะ
เอ้ยเราเราชื่อสาลี่อายุสิบเจ็ดเรามาจากอนาคต
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรามาจากอนาคตจริง
อ๋อ
ให้ให้เราดูดวงเธอปะล่ะ
ดูดวงอะไรอะ
อืมเราจะดูนะเดี๋ยว ประมาณเธอนะ อ่าดูเธอเนี่ยแบบเนี่ยเธอเธอจะนอนตอนไหนถามก่อนถามดูเลิกก่อนเธอจะนอนตอนไหน
ประมาณตีสาม
ตีสาม อ๋อตอนนี้ประมาณกี่นาทีกี่โมงแล้ววะเธอรู้ตีหนึ่งใช่ไหมอีกประมาณสักไม่เกินสองสามนาทีจะมีคนมาจีบเธอเว้ย
อ่า เหรอ
ใช่อันนี้เอาพูดจริงเลยเราเดาแม่นสุดละเอ้ยไม่ใช่เดาสิเราดูดวงแม่นสุดเลย
<laughs> สรุปสรุปเดาเหรอ
ไม่ได้เดา ดูดวงเออ
อ๋อ
ก็เนี่ยแหละประมาณเนี่ยเหลือหนึ่งนาทีแล้วจะมีคนมาจีบเธอเว้ย
ไม่น่ามีอ่ะ
มีรอเลย เนี่ยคนที่เข้ามาจีบเธอเขาจะถามเขาจะถามเธอว่าเธอส่วนสูงเท่าไหร่เนี่ยประมาณอีกสิบวิเนี่ยอีกสิบวินับถอยหลังดิเธอนับถอยหลังดิ
สามสองหนึ่ง
เอาสิบวิดิอู้เธอนับไม่ไม่วู้ดูดิ
นับไปแล้ว
เอาใหม่
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
ฮัลโหลครับส่วนสูงเท่าไหร่แล้วเธออะ
이쁘다 이쁘다 이쁘다니까 왜 내 말 믿지 않는 건데 왜
ไม่บอก
เฮ้ยอ้ายไม่บอกต้องเค้นให้บอกซะละ
อะไร
คือแบบเราอยากให้แบบผู้หญิงคนนึงแบบฝันดีก่อนนอนเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างอะ ฮ่า ถ้าเกิดแบบเป็นหอนให้ฟังเอ้ยไม่ใช่ ถ้าเกิดแบบเป็นค้างให้ฟังเอ้ยไม่ใช่ แล้วถ้าเกิดแบบเป็นแบบ ทำอะไรก่อนนอนนะเอ้ยได้ปะ อ้าวเงียบอีก คือแบบเราอยากจะร้องเพลงให้เธอฟังอ่ะ
อืม
อุ้ยอื้ออ้าวอุ้ยอื้อโอเค จบแล้วชีวิตกูจบแล้ว
อืม
จบตั้งแต่อื้อแล้วโอ้ท้อเลยโอ้ไอ้ดำลูกพ่อ
<laughs> ไม่ใช่
เอาเธอบอกอื้ออะเธอแบบไม่สนใจเราเราแบบ
ก็
เฮ้ยเห็นเราตัวดำกระโปกกระโหลกกระจกจ้อย
ก็ให้ก็ร้อง
ฮ่า
เดี๋ยวเราจะรอฟังนะ
เฮ้ย <coughs> ได้ครับ <coughs> อยู่ดีๆ <coughs> ก็ต้อง <coughs> อยู่ดีๆก็ต้อง
กินน้ำกินน้ำ
อยู่ดีๆ <coughs> ก็ต้อง <coughs> หลบตา <coughs> แต่ในใจ มันเริ่มจะ control ไม่ได้ เฮ้ย <coughs> เธออาจจะบอกว่าเราร้องไม่เพราะเดี๋ยวต้องใส่กีตาร์ด้วยใช่ปะ
อืม
เฮ้ยมันต้องใช่แน่ๆต้องเป็นเพราะไม่ได้ใส่กีตาร์มันเลยร้องไม่เพราะ อยู่ดีๆ ก็ต้อง หลบตา ก็ใจ
ไม่ต่างกันเลยกับเมื่อกี้
ฮู้ฮู้นี่ไงมีฮู้ด้วย
อ๋อโอเค
อยู่ดีดี ต้อง หลบตา ใจมันเริ่ม control ไม่ได้ เมื่อเธอ สบตา มันแค้นขึ้นมาทุกทีไม่เข้าใจ เป็นความจริงที่ฉันพูดไม่ได้ ก็กลัวเธอนั้นจะไม่ เข้าใจ คนเดียวที่ฉันทำตัวไม่ถูก แต่เท่าที่รู้ใจมันวุ่นวาย เก็บอาการไว้ข้างในหัวใจ ทำได้แค่ฝันถึงเธอทุกคืน เฮ้ย ขี้โม
เฮ้ย
จีเด็ด <coughs> อุ้ยส่งหัวใจด้วย
มือโดน
<coughs> อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
<coughs> อันนี้น่าจะหัวใจโดนอุ้ย
ทำให้ฉันสดใสโปรหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอละเธอชอบทำ
อืมอยากฟังเพลงอะไรพิเศษป่ะครับ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกอีกแล้ว โอ้โอเคเดี๋ยวเรา
ไม่ทันมันไม่ทันคิดอ่ะ
เดี๋ยว โอ้
อะอะไรนะ
เบาเบาเอ้ยเธอฟังเพลงนี้ไหมเพลงอะไรอะเรือยอชต์กับสาหร่าย
ฮะ
เธอไม่เคยฟังเหรอเรือยอชต์กับสาหร่าย
เอานี้เลยเหรอ
มีเราจะร้องให้ฟัง
อืม
ว่าเธอไม่มีใคร และเธอไม่มี ใจ แต่หัวเธอมากกว่าสิ่งนั้นผิดคีย์ป่ะวะ กูร้องผิดคีย์ เอาใหม่มา
อ่ะ
ว่าเธอไม่มีใคร และเธอมีใจ ใคร
อ่ะ
กูผิดอีกแล้ว ว่าเธอไม่มีใคร กูร้องผิดอีกแล้วโอ้
ไม่จบหรอกวันเนี้ย
ว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ แต่หัวเธอมากกว่าสิ่งไหน โอ้ คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมามาถ้าเกิดว่าฉันและเบอร์เป็นจอเธอก็จะเป็นสาระ ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายพอกลัวเธอไปสะดุดตาใครแค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใครว่าเธอไม่มีใคร และเธอยังมีใจ แต่หัวใจมากกว่าสิ่งไหน โอ้ คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมามาถ้าเกิดว่าฉันรับบทเป็นจอเธอก็จะเป็น ซาร่า โอ้ยในที่สุดกูก็ร้องถูกสักที
เออนี่ปรบมือค่ะ
อุ้ย ไม่อยากได้เสียงปรบมือ
อะไร
อยากได้เสียงหัวใจอุ้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
หวังว่าน่าจะฝันดีแล้วนะ
นอนไม่หลับ
อุ้ย โอ้ยจบแล้ว จบแล้ว โอเคครับงั้นฝันดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อีกทีรอบ
<laughs> โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
จวบจวบ
<laughs>
คิมูจิเดะ
ก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษนะครับผมที่จะเข้ามาเร็วๆนี้ก็คือกิจกรรมนี้ครับผมตึ้งครับผมปลุกพลังโมโคก็คือ โมโคเราจะสามารถปลุกพลังได้นะครับผมก็ ใครที่ใช้ skill นี้ครับผมก็รอติดตามจะมาเร็วๆนี้นะครับผมก็ ไป